สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามา กินอันทุเรียนพันธุ์นกกระจิบนะคะ อร่อยอร่อยเนื้อก็สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ อัน เนื้อแก่ แล้วก็ เหลืองสวยค่ะ ขอฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ ด้วยนะคะ นกกระจิบนะคะ นกกระจิบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่คือทุเรียนพันธุ์นกกระจิบค่ะ สีมันจะออกเขียว ออกเขียวนะคะ นี่ลูกสวยๆลูกแก่ๆ
ขายอ้าวดู
ของดีก็ต้องซื้อลูกแก่ๆนะคะ อืม บัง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 
อืม
เอ้ย
อ้าว
ว้าว
งามงาม
งามจัง งามจังเลย
เฮ้ยห้ามยุบห้ามยุบ
อุ้ย
ขายราคาเท่าไหร่ก็ได้
จีพอมันเหี้ย
ห้ามห้ามยุบ
ถ้ามันงามจะอี้มันก็จะเอาอ่ะ
ห้ามห้ามยุบห้ามยุบ
ก็อย่างนี้แหละ
เอานี่กันนี่กันนี่
ขายราคา
เนี่ย
นี่นะคะ
ถ้ามันงามไปจีมันแน่นมันแน่นสีมันจะอี้มันงามมันก็จะเอาไว้ก่ะ
สวยค่ะ
ว่า
บอยจีบอย
แล้วเวลาไปขายปุ๊บเขาก็ต้องซื้ออันนี้
แม่
เจ้า
ใช่ไหมล่ะ
ถ้าในครั้งครั้งนี้จะเห็นสีสวยค่ะ เพราะว่ามัน มันจะ สีถึงแสง ทางนี้เนื้อบ่ค่อยเต็มค่ะ